เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย อย่าถึงให้กับปิดสนิทนะจ๊ะ ให้เปลือกตา เหมือนเราหลับตาพลิมพลิม แค่ขนตาชนกันนะจ๊ะ อย่าไปบีบเปลือกตา แล้วก็อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เรากำลังจะหลับ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรา ตั้งแต่กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆ เบาๆสบายๆให้ปลดให้ปล่อยให้วาง เรื่องคนสัตว์สิ่งของหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ผ่อนคลาย สบาย ปล่อยวาง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่า อยู่บริเวณกลางท้อง ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญทีเดียว นอกจากเป็นที่เกิดที่เรามาเกิด ที่ตายของเรา ที่เราหลับ ที่ตื่นแล้วเนี่ยซึ่งเป็นที่เดียวกัน ยังเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ในเส้นทางสายกลางภายในนะจ๊ะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย เมื่อ ท่านปล่อยวางจากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วเนี่ย ใจของท่านก็จะกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ในกลางท้องของท่านเนี่ย ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือตรงนี้นะจ๊ะ ใจท่านก็จะนิ่งๆ ปล่อยวางหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ผูกพันกับอะไรทั้งสิ้น คลายความผูกพันในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์ ในการที่จะดับทุกข์ของท่านได้ เมื่อใจของท่านนิ่ง ถูกส่วนเพราะปล่อยวางแล้วเนี่ย ใจของท่านก็จะ เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน อาการคล้ายๆกับ ตกศูนย์ลงไปเนี่ย หล่นจากที่สูง คล้ายๆกับเรานั่งเครื่องบินแล้วก็เปิดประตู โดดลงมากลางอากาศโดยไม่มีร่มกลางอย่างนั้น แต่ว่าค่อยๆเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็จะมีดวงธรรม ลอยขึ้นมา อยู่ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ เป็นดวงใสๆใส คล้ายกับเพชร ที่ต้องแสงเนี่ยใสๆแต่ว่ากลมครอบตัว เหมือนดวงแก้ว โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ คือไม่แสบตา ไม่จ้าตาเหมือนเราลืมตาดูดวงอาทิตย์ยามเที่ยง เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้นที่ปรากฏ เกิดขึ้นเมื่อใจท่านหยุดนิ่งถูกส่วน ดวงใสๆก็เกิดขึ้นตรงนี้ มาพร้อมกับความสุขที่ท่าน ไม่เคยเจอมาก่อนเลย เป็นความสุขที่เกิดจากใจที่หยุดนิ่งถูกส่วน ดวงธรรมดวงนี้ เป็นต้นทาง ที่ทำให้ท่าน บรรลุมรรคผลนิพพานได้ บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ โดยท่านก็เอาใจของท่านน่ะหยุด นิ่งๆนุ่มๆที่ดวงธรรมดวงนี้ ซึ่งเรียกว่าดวงปฐมมรรค แปลว่าต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ใจท่านก็จะหยุดนิ่งกลางดวงใสๆพอถูกส่วนเข้า ดวงธรรมนี้จะขยายกว้างออกไป รอบตัว และในกลางจุดสว่าง ของดวงปฐมมรรคนี้เนี่ย ก็จะมีดวงธรรมอีกดวงหนึ่ง บังเกิดขึ้นตรงกลางดวงเดิมดวงปฐมมรรค เป็นดวงที่ใส บริสุทธิ์กว่าเดิม กลมครอบตัวเหมือนกัน ทั้งใสทั้งสว่างกว่าเดิม ธรรมดวงนี้ ทำให้ใจท่านบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เรียกว่าดวงศีล ให้ใจท่านนิ่งถูกส่วนเข้า ดวงศีลนี้ก็ขยายส่วนกว้างออกไป กลางดวงศีลก็จะมีดวงธรรมอีกดวงหนึ่ง ปรากฏเกิดขึ้น ที่ใสกว่า สว่างกว่า บริสุทธิ์กว่า เรียกว่าดวงสมาธิ ใจท่านก็ยังนิ่งอย่างเดิมอย่างเดียว ในกลางดวงสมาธิ ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ พอถูกส่วนเข้า ดวงสมาธิก็ขยาย ออกไปรอบตัว แล้วก็เกิด ธรรมดวงใหม่ที่บริสุทธิ์กว่าเดิม สว่างกว่าเดิมกลมรอบตัวเหมือนกัน เรียกว่าดวงปัญญา ในกลางดวงปัญญา เมื่อใจนิ่งถูกส่วน ก็จะขยายกว้างออกไปในทำนองเดียวกัน แล้วก็เกิดธรรมอีกดวงหนึ่ง เรียกว่าดวงวิมุตติ กลมรอบตัวเหมือนกันแต่ว่าใส บริสุทธิ์กว่าเดิม ในกลางดวงวิมุตติ เมื่อใจท่านนิ่งถูกส่วนก็ขยายกว้างออกไป เกิดธรรมอีกดวงหนึ่งที่บริสุทธิ์กว่าเดิม เรียกว่าดวงวิมุตติญาณทัศนะ ทั้งหมด หนึ่งชุดนี้มี6ดวง เป็นเครื่องกลั่นใจของท่าน ให้ใส สะอาดบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้น ใจก็ล่อนจาก กิเลสอาสวะเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็เชื่อมให้เข้าถึง กายภายใน อีกกายหนึ่ง ที่มีลักษณะเหมือนกายหยาบของท่าน แต่ว่าใสสะอาดบริสุทธิ์กว่า อยู่ในอิริยาบถของสมาธิ เป็นกาย ภายในที่อยู่ในกายภายนอก กายนี้ท่านเรียกว่ากายมนุษย์ละเอียด หรือ กายไปเกิดมาเกิด ถ้าเราจะไปเกิดก็ต้องไปด้วยกายนี้แหละ บางทีก็เรียกว่ากายฝัน คือเวลาเรานอนหลับ พอถูกส่วนกายละเอียดกายนี้แหละ ที่มีหน้าตาคล้ายๆกับเรานี่แหละ ออกไปทำหน้าที่ฝัน แล้วก็นำกลับ มาถ่ายทอดแต่กายมนุษย์หยาบ ขึ้นอยู่กับความละเอียดของใจของแต่ละคน และความบริสุทธิ์ของใจ ก็จะรับรู้ได้ และในกลางกายมนุษย์ละเอียด เมื่อใจท่านนิ่งถูกส่วนเข้า ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายมนุษย์ละเอียด มีชีวิตจิตใจ เป็นกายมนุษย์ละเอียด ซึ่งทำให้ท่านมีความเข้าใจเพิ่มขึ้น ปัจจุบันเดิมคิดว่ากายหยาบนั้นเป็นตัวท่าน แต่ว่าเมื่อเข้ามาถึงกายมนุษย์ละเอียดนี้เนี่ย ท่านก็ได้ความรู้เพิ่มเติม ว่ากายมนุษย์หยาบนั้นเป็นประดุจ บ้านเรือนหรือเสื้อผ้า ที่เป็นที่อาศัยของกายมนุษย์ละเอียด เพราะฉะนั้น ใจของท่านก็จะยิ่งคลายความผูกพันกับกายมนุษย์หยาบ แล้วก็หยุดนิ่งอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด พอถูกส่วนท่านก็จะ เห็นดวงธรรม ในกลางกายมนุษย์ละเอียดในทำนองเดียวกัน อีกหนึ่งชุด6ดวง คือดวงปฐมมรรค ดวงศีลดวงสมาธิ ดวงปัญญาแล้วก็ดวงวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ อีกหนึ่งชุด ที่กลั่นใจของท่านให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น แล้วก็ไปเชื่อมกับกายที่ละเอียดกว่าเดิม เป็นกายภายในที่ซ้อนอยู่ในกลางกายภายใน กายนี้สวยงามกว่าเดิม เรียกว่ากายทิพย์เพราะว่ามีเครื่องประดับ เป็นกายสำหรับเมื่อเราไปบังเกิดขึ้นในเทวโลก ในสุคติโลกสวรรค์ กายนี้จะบังเกิดขึ้นแบบไม่มีบิดามารดา ที่เรียกว่ากายโอปปาติกะ บังเกิดขึ้นทันที กายทิพย์นี้เนี่ย มีเครื่องประดับพร้อม เหมาะกับสังคมของเทวโลก มีอยู่ในกลางตัวของท่าน ใจท่านก็จะหยุดนิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะบรรลุกายในกายไปตามลำดับ จนกระทั่งเข้าถึงกายที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน ซึ่งทำให้ท่านมีความรอบรู้เพิ่มขึ้น ว่าชีวิตนี้จะต้องยกระดับไปอีกหลายชั้น จะมีชีวิตที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน แต่ว่าจะรู้ได้เมื่อเข้าถึง โดยการทำใจให้หยุดนิ่ง ใจท่านก็นิ่งอย่างเดียวอย่างเดิม นิ่งต่อไปไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ไม่ผูกพันกับสิ่งใดทั้งสิ้น และทำให้ท่านได้เข้าถึงอีกกายหนึ่งที่ละเอียดกว่ากายทิพย์ บริสุทธิ์กว่าสวยกว่า เรียกว่ากายรูปพรหม แล้วท่านก็ทำในทำนองเดียวกัน หยุดนิ่งเรื่อยไป ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ก็เข้าถึงอีกกายหนึ่งที่ซ้อนอยู่ ละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่า เรียกว่ากายอรูปภพ ซ้อนอยู่ในกลางกายรูปภพ ใจท่านก็นิ่งต่อไปอีก เพราะว่าท่าน มีความรู้เพิ่มเติมรู้แจ้งเพราะเห็นแจ้งว่า ถึงชีวิตนี้ที่ยกระดับแล้ว ก็ยังดับทุกข์ไม่สมบูรณ์ ได้ในระดับหนึ่งเข้าถึงความสุข ได้อีกระดับหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นใจท่านก็นิ่งต่อไปอีก ในที่สุดกลางกายอรูปพรหมนั้น ท่านก็เข้าถึงอีกกายหนึ่ง เรียกว่ากายธรรมกายธรรมนี้ มีลักษณะสวยงามมาก ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ จะมีแตกต่างก็คือ มีเกศดอกบัวตูม ไม่ใหญ่ไม่เล็ก เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ ของมหาบุรุษ อยู่บนพระเศียร ที่มีเส้นพระศกหรือเส้นผม ขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างสวยงาม เป็นพระวรากายที่ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ ในอริยบทของสมาธิเช่นเดียวกัน กายนี้เรียกว่ากายธรรม คำว่าธรรมกายมันเกิดขึ้น เพราะการเข้าถึง กายนี้คำนี้ก็บังเกิดขึ้นมา กายธรรมนี้เนี่ย เป็นตัวพระรัตนตรัย เบื้องต้นเรียกว่ากายธรรมโคตรภู เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา แม้ยังไม่สมบูรณ์ก็ตาม พระพุทธศาสนาเริ่มต้นจากตรงนี้ ตรงกายธรรมตรงนี้ และในกลางกายธรรมนี้นี่แหละ ใจท่านก็นิ่งอย่างเดิมอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ใจก็ดิ่งเข้าไปสู่ภายใน เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ก็เห็นกายธรรมในกายธรรมที่ซ้อนๆกันอยู่ไปตามลำดับ เช่นกายธรรมโสดาบัน ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมกายแรกที่เรียกว่ากายธรรมโคตรภู ที่เรียกว่ากายธรรมโคตรภู เพราะว่า จิตใจนั้นสูงกว่าปุถุชน แต่ว่ายังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า อยู่ระหว่างครึ่งทาง ระหว่างปุถุชนกับความเป็นพระอริยเจ้า เมื่อ ใจนิ่งเข้าถึงกายธรรมโสดาบัน ความบริสุทธิ์ของใจก็บริสุทธิ์ไปอีกระดับหนึ่ง ท่านก็นิ่งต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งบรรลุ กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามี กายธรรมพระอรหันต์ บรรลุอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กายธรรมมีลักษณะเหมือนกันต่างแต่ขนาดไม่เท่ากัน กับความใสความบริสุทธิ์ ที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ปริมาณนั้นไม่เท่ากัน กายธรรมอรหัตผลนั่นแหละ จึงจะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ซึ่งเป็นสาเหตุ แห่งการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ ท่านก็ได้บรรลุ ความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านก็ทบทวน ซ้ำไปซ้ำมา ที่เรียกว่าอนุโลมกับปฏิโลม ทบทวนว่าสิ่งที่ท่านบรรลุนั่นน่ะ เป็นมาอย่างไร และท่านก็ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เมื่อเข้าถึงกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เกศดอกบัวตูม มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการในทำนองเดียวกัน ใส บริสุทธิ์ หน้าตัก20 วา สูง20 วา ความกว้างเท่ากับความสูงเนี่ย ใส บริสุทธิ์ กายนี้แหละเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว แล้วท่านก็ค้นพบต่อไปอีกว่า มีอยู่ในมนุษย์ทุกๆคนในโลก ต่างแต่ว่ามนุษย์ไม่รู้ว่ามีอยู่ ไม่เฉลียวใจว่ามีอยู่ ไม่ขวนขวาย ที่จะศึกษาเรียนรู้ ทั้งที่ปรารถนาที่จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงของชีวิต เมื่อ ไม่ขวนขวายก็ไม่รู้ แต่ความปรารถนาอยากจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงของชีวิต ก็แสวงหาไปตามความเข้าใจของตน ตามรสนิยมของตน ก็ไม่พบ กับสิ่งที่ตัวปรารถนา จึงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไป แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่ตัวแสวงหานั้นมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน แต่ว่ามนุษย์ทุกคนไม่รู้จึงแสวงหาภายนอก เพราะฉะนั้นเมื่อท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว จึงนำมาถ่ายทอดโดยพระมหากรุณา แก่มวลมนุษยชาติและเทวดาทั้งหลาย ก็มีผู้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเดินตามรอยของท่าน ปฏิบัติตาม ท่านทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ท่านเป็นอย่างไร ก็เป็นอย่างนั้น จึงเป็นพระอริยสาวก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เรากำลังจะมาหล่อพระธรรมกาย ซึ่ง เราได้พยายามถอดแบบออกมาเนี่ย เป็นพุทธปฏิมากร เป็นกายตรัสรู้ธรรมของมวลมนุษยชาติ ให้มนุษย์ทุกคนได้กราบไหว้บูชา แล้วก็จะได้ระลึกนึกถึงว่าในตัวก็มี พระธรรมกายเช่นนี้ ให้แสวงหาเข้าไปสู่ภายใน เพราะฉะนั้นเนี่ย พระธรรมกายหรือพุทธปฏิมากรนี้ จึงเป็นตัวแทนของพระธรรมกาย ที่อยู่ภายในของกาย มหาบุรุษของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กายหยาบของท่านนั้นไม่มีเกศดอกบัวตูม แต่ว่ากายธรรมของท่านนั้นมีเกศดอกบัวตูม และกายธรรมของพวกเราก็มีเกศดอกบัวตูมอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ย บรรพบุรุษของเราจึงจำลองพระธรรมกาย ออกมาเป็นพุทธปฏิมากรเกศดอกบัวตูม ในยุคที่ ยังมีการให้ความสนใจต่อการปฏิบัติธรรม ก็จะได้น้อมนำใจกลับเข้าไปสู่ภายใน แต่ว่าเมื่อห่างเหินการปฏิบัติธรรม จึงไม่ค่อยได้รู้จักพุทธปฏิมากร ในเรื่องของที่มาที่ไป เมื่อไม่ได้ปฏิบัติก็ใช้ดวงปัญญา คิดค้นเอา จินตนาการเอาว่าพุทธปฏิมากรนี้ ต้องเป็นไปตามยุคตามสมัย ดวงปัญญาของท่านน่าจะหมายถึงธรรมประทีป จึงแปรเปลี่ยนลักษณะของเกศดอกบัวตูม เป็นประดุจ เปลวเพลิง แล้วก็ลักษณะลีลาอะไรต่างๆก็แตกต่างกันออกไป ในยุคนี้เนี่ยเราได้มาบังเกิดขึ้น ในสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรเนี่ยท่านได้สละชีวิต ทำความเพียรและก็ได้บรรลุธรรมกายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในโบสถ์วัดโบสถ์บน บางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี เมื่อ80 กว่าปีที่แล้ว คำว่าธรรมกายจึงปรากฏเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และก็ทำให้ความเข้าใจคำว่าพระธรรมกายได้แจ่มแจ้งกว่าเดิม แม้จะมีคำนี้ในพระไตรปิฎก ในทุกๆนิกายก็ตาม แต่ความเข้าใจนั้นก็แตกต่างกันออกไป บางก็เข้าใจว่าธรรมกาย คือหมวดหมู่แห่งธรรม ซึ่งก็ไม่อาจที่จะน้อมนำมาปฏิบัติได้ ก็เป็นเพียงแค่ภาคทฤษฎีเท่านั้น เมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสละชีวิตจนเข้าถึงธรรมกาย แล้วก็นำมาถ่ายทอด ให้กับพวกเราทั้งหลายด้วยความรักและปรารถนาดี หวังจะให้เราได้มีที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เพราะฉะนั้นนี่เรามาอยู่ในยุค ที่ เฉพาะสำหรับผู้มีบุญ ที่จะได้รู้จักคำว่าธรรมกายอย่างแท้จริง ซึ่งจะนำไปสู่การปฏิบัติให้เข้าถึงธรรมกายของตนเอง และเข้าถึงสันติสุขภายใน ที่จะขยายไปสู่สันติภาพภายนอก เมื่อเกิดการ ขยายตัวกันต่อๆไปในฐานะผู้ให้แสงสว่างก็แนะนำกันต่อๆกันไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหล่อพระธรรมกาย ประจำตัว เพื่อที่จะประดิษฐานภายในมหาธรรมกายเจดีย์ ให้ครบล้านองค์ และอีกองค์หนึ่งก็จะไปเป็นพระประธานที่วัดบ้านขุน อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ดังนั้นก่อนที่เราจะได้ พร้อมใจกันประกอบพิธี หล่อพระธรรมกายประจำตัวนี้ ให้ลูกทุกคน รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายๆให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆหรือเราจะนึกถึงบุญ บิ๊กบุญสี่บุญที่ เราได้ทำผ่านมา3บุญแล้วนั่นแหละ นึกถึงบุญเหล่านั้นมาประมวลเป็นดวงบุญใสๆด้วยใจที่มีความปลื้มปิติยินดี ดวงบุญใสๆนี้เนี่ย ก็จะได้ปรากฏเกิดขึ้นกลางกายฐานที่7ของเรา เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ให้ใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะบังเกิดขึ้น จากการหล่อพระธรรมกายประจำตัว และพระประธาน ที่จะไปประดิษฐานณวัดบ้านขุนกัน ฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคน ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างสม่ำเสมอไม่เร็วไม่ช้านักเลยจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ